วันนี้นะคะจูนได้มีโอกาสเดินทางมายังวัดศาลเจ้าเมืองปทุมค่ะเป็นอีกวัดเก่าแก่ของเมืองปทุมธานีตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ นอกจากความงดงามของสถาปัตยกรรมของวัดศาลเจ้าแล้วนะคะภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าลูกศิษย์ลูกหานิยมเดินทางมาสักการะบูชานั่นคืออากงเซียนแปะโรงสีค่ะ เซียนแปะโรงสีหรือนายณทีทองสิริหรือโง่กิมโคยเป็นชาวจีนโพ้นทะเลค่ะที่เดินทางมาจากประเทศจีนในปีพุทธศักราช 2451 ตั้งแต่อายุเพียง 10 ปีเท่านั้นค่ะเดินทางลงเรือสำเภาพร้อมหมู่คณะเพื่อนๆเช่นเดียวกับชาวจีนโพ้นทะเลหลายๆคนที่มาเสื่อผืนหมอนใบหนีภัยสงครามมาสยามประเทศเพื่อมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารโดยเดินทางมาขึ้นฝั่งที่ท่าน้ำปทุมธานีค่ะ สมัยที่อากงเซียนแปะโรงสีเดินทางมายังสยามประเทศค่อนข้างลำบากนะคะเนื่องจากเป็นช่วงที่มีภัยสงครามและมีการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บอาชีพแรกของเซียนแปะโรงสีหลังจากที่ขึ้นฝั่งที่เมืองปทุมคือเป็นกุลีแบกข้าวอยู่ในโรงสีไฟค่ะครั้นเมื่ออายุได้ 22 ปีอากงเซียนแปะโรงสีได้แต่งงานกับนางนวลศรีเอี่ยมเข่งมีครอบครัวบุตรธิดารวมกัน 13 คนด้วยความเป็นคนขยันขันแข็งซื่อสัตย์อดทนจึงสามารถเก็บหอมรอมริบเงินได้จำนวนหลายแสนบาทในสมัยนั้นนะคะจึงได้ออกมาหุ้นกับเพื่อนสร้างโรงสีไฟอยู่ที่คลองบางโพใต้ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลบางเดื่อค่ะด้วยความขยันขันแข็งและสามารถเก็บเงินเก็บทองได้มากค่ะจึงได้แยกหุ้นกับเพื่อนออกมาเปิดโรงสีไฟเป็นธุรกิจส่วนตัวของท่านเองชื่อว่าโรงสีไฟทองสิริในตำบลบางกระดีปากคลองเชียงรากและเปลี่ยนชื่อเป็นนายณทีทองสิริตั้งแต่นั้นมาค่ะ จนกระทั่งอายุล่วงเข้าวัย 30 นะคะอากงเซียนแปะโรงสีเริ่มมีเซนส์สัมผัสค่ะโดยจะสังเกตได้ว่าบริเวณหน้าผากของท่านจะมีฝายคล้ายดวงตาที่ 3 ทำให้ผู้คนหลากหลายให้ฉายาท่านว่าเทพสามตาโดยอากงเซียนแปะโรงสีมีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่ช่วงอายุราว 30 กว่าปีค่ะเนื่องจากนักธุรกิจใหญ่โตในสมัยนั้นเดินทางมาหาท่านเป็นจำนวนมากและด้วยอุปนิสัยของท่านเป็นคนโอบอ้อมอารีชอบชี้แนะช่วยเหลือผู้อื่นจึงเป็นที่รักของคนทั่วไปและเหล่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่ลูกศิษย์จะขอให้ท่านช่วยชี้แนะในเรื่องของฮวงจุ้ยทำเลที่ตั้งบ้านห้างร้านบริษัทท่านก็จะช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะอากงเซียนแปะโรงสีเสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย 86 ปีเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2527 โดยหลังจากที่อากงเซียนแปะโรงสีเสียชีวิตนะคะคณะลูกศิษย์ลูกหาจึงได้รวบรวมเงินทองมาสร้างศาลานาทีทองสิริโดยเปิดให้คนได้เข้ามาไหว้ขอพรได้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2529 รูปเหมือนของอากงเซียนแปะโรงสีที่อยู่ภายในอาคารศาลาทองนาทีนะคะเป็นรูปเหมือนที่อากงเซียนแปะปลุกเสกเองในปี 2523 โดยใช้ระยะเวลาในการปลุกเสกราว 4 ปีค่ะปัจจุบันค่ะมีผู้มีจิตศรัทธาในอากงเซียนแปะโรงสีมักจะเดินทางมาขอพรพูดคุยขอคำปรึกษาด้านธุรกิจการงานการสมัครเรียนกับอากงเซียนแปะโรงสีจำนวนมากนะคะสิ่งสำคัญในการไหว้ขอพรอากงเซียนแปะโรงสีคือห้ามบนเด็ดขาดค่ะให้ขอพรได้อย่างเดียวเท่านั้นเนื่องจากอากงมีนิสัยไม่ชื่นชอบในการติดสินบนโดยเมื่อขอพรแล้วนะคะสำเร็จดังสมปรารถนาแล้วจึงค่อยกลับมาไหว้ขอบคุณอากงเซียนแปะโดยของไหว้นะคะก็อาจจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือน้ำดื่มค่ะโดยอากงเซียนแปะโรงสีนะคะเคยได้สอนว่าทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเดือดร้อนตัวเองและครอบครัวและสังคมค่ะ หลังจากที่ไหว้ขอพรอากงเซียนแปะโรงสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถเดินไปรับพยันฟ้าประทานพรได้ฟรีคนละ1ชุดนะคะสำหรับพยันฟ้าประทานพรเป็นพยันประจำตัวของท่านซึ่งได้รับการเคารพบูชาในหมู่นักธุรกิจที่มีเชื้อสายจีนโดยกล่าวกันว่าผู้ใดพกพาหรือตั้งอยู่ในสถานที่ใดจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองนำพาโชคลาภเงินทองรวมถึงสามารถแก้ฮวงจุ้ยเสริมดวงนอกจากนี้ยังขึ้นชื่อทางด้านการไฟและสิ่งไม่ดีทุกชนิดค่ะนอกจากนี้นะคะอากงเซียนแปะโรงสีนะคะยังเป็นผู้กำหนดวันในการจัดงานประจำปีศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าคือวันขึ้น5ค่ำเดือน1จนถึง8ค่ำเดือน1 4วัน4คืนซึ่งชาวจีนเรียกช่วงนี้ว่าเจียง่วยชิวโงถึงเจียง่วยชิวโป้ยและก็ถือเป็นประเพณีตลอดมาค่ะ